คำถามแรกนะคะ จากบทสวดมนต์ ปัปพชิตะอภินหะปัจเจเวกขณปาฐะ ข้อที่สิบ เรื่องญาณทัศนะ หรือความรู้พิเศษ ขอถามคำถามดังนี้ ญาณทัศนวิเศษคืออะไรครับ ต้องได้ระดับไหน สอง ต้องได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่ ถึงจะได้ญาณทัศนะอันวิเศษนี้ สาม กรณีที่บวชมานานแล้วยังไม่ได้ญาณทัศนะอันวิเศษ จะตอบเพื่อนสัพพรหมจารีอย่างไร เพื่อที่จะไม่เป็นผู้เก้อเขิน กราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับ
สวดบัพพชิตะ อภินปัจเจเวกก็คือ บรรพชิตควรพิจารณา เนืองเนืองนะ เสมอเสมอ ทุกวัน ถึง เรื่อง ความเป็นอยู่ใช่ไหมพิจารณาเรื่องของศีลว่าเราศีลของเราดีแล้วดีหรือไม่มีใครติเตียนเราได้ไหม หรือว่าเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในเพศ ที่พิเศษแล้วนะเป็นวรรณะที่พิเศษแล้ว เราก็ควรสำนึกว่าเราต้องทำความดีและความชั่ว ต้องทำจิตภาวนาเพราะเราอาศัย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเลี้ยงชีวิตอาศัยบารมีของพระพุทธเจ้า พระสมณะก็เป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ควรพิจารณาเนืองๆถึง ความเสื่อมสิ้นไปความพลาดพรากจากของรักของชอบใจ แล้วก็ยอมรับในกฎของธรรมชาติกฎของกรรม มันมีกรรมเป็นของของตนอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นผู้ที่ต้อง นั่งหรือนอนในที่อันสงัด อยู่เสมอ เพราะไม่ประมาท นั่นเอง ส่วนในข้อที่สิบนี้ ญาณทัศนะอันพิเศษญาณคือความรู้ ทัศนะความเห็น ความถ้าเป็นญาณทัศนะ เป็นความเห็น ที่เรียกว่า แจ่มแจ้งขึ้นมาก็ได้ ความเห็นในญาณความรู้ แต่เติมคำว่าพิเศษไปด้วยก็แสดงว่ามากกว่าญาณอย่างอื่น การรู้ เห็น สิ่งที่เป็นทิพย์ก็เป็นเขาเรียกว่าญาณเหมือนกันนะ มันมันญาณมีได้หลายอย่างแต่ถ้าเป็นวิเศษ อันนี้คงเจาะจงไปถึง ความรู้อันพิเศษกว่า ความรู้ทั้งหลาย เป็นความรู้ที่มันจะอยู่ ทำจิตของเราเนี่ยให้อยู่เหนือโลกขึ้นไป นั่นเองก็ต้องระดับเป็น พระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล พระสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลพระอนาคามิมรรค อนาคามิผลพระอรหัตมรรคพระอรหัตผล นั่นเอง ต้องบรรลุอย่างน้อยก็ขั้น โสดาปัตติผล โสดามรรคโสดาผลนั่นเองต้องเป็นการบรรลุของพระอริยบุคคล อริยะนี่ก็แปลว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย นะ ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยก็เป็นญาณเหมือนกัน ความเห็นเหมือนกันแต่ยังไม่วิเศษ ให้ต้อง มีความรู้ที่ยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเอง นี่กรณีบวชมานานแล้วยังไม่ได้ญาณทัศนะ ก็ไม่รู้ว่าใคร ใครจะรู้ว่าองค์ไหนได้หรือไม่ได้ทุกวันนี้ องค์ที่ไม่ได้บอกได้ก็ได้ องค์ที่ท่านได้ถ้าไม่พูดก็ได้ นะ อันนี้ ก็มีคำถามว่า จะตอบเพื่อนสัพพมจารีอย่างไร เพื่อจะได้ไม่เป็นผู้เคอะเขิน เราก็ย้อนกลับไปว่า แล้วเพื่อนสัพพมจารีคนไหนจะมาถาม องค์นั้นได้หรือไม่ได้ องค์ที่จะถามได้หรือยัง ก็ไม่รู้ นะในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรับรองนะ องค์นั้นได้ เป็นพระโสดาเป็นพระสกทาคามีพระนาคามีพระอรหันต์ หรือฆราวาสญาติโยมทั้งหลายได้คุณธรรมขั้นนั้นขั้นนี้ เพราะบางทีก็มีการถกเถียงกันว่าทำไม องค์นั้นพระพุทธเจ้ารับรองแล้วว่าเป็นพระโสดาบันก็ยังทำปาณาติบาตอยู่อย่างนี้ก็มี พระพุทธเจ้าก็ทรงถามอุบาสิกาผู้นั้น ท่านก็ตอบว่าท่านไม่มีเจตนาที่จะ ให้สามีไปทำปาณาติบาตเลย แต่สามีมีอาชีพที่ต้องไปล่าสัตว์เลี้ยงครอบครัว นางก็ต้องมีหน้าที่เตรียมอาหารเตรียมอาวุธต่างๆแต่ทำโดยความมีสติแต่ไม่มีเจตนา ที่จะเข้าไปฆ่าสัตว์อันนี้ ทำได้เฉพาะ ท่านเป็นภริยาบุคคลเท่านั้น คนธรรมดาก็คงจะต้องมีจิต คิดที่จะต้อง ให้สามีไปล่าสัตว์ได้มากๆใช่ไหม อันนี้ท่านเป็นภริยาบุคคลพระพุทธเจ้ารับรอง แต่ตอนนี้มาถึงข้อนี้ ก็มีแต่เราเท่านั้นแหละเตือนตัวเราเอง เรารู้เราเอง เพื่อนสัพพมจารีก็คงไม่มีใครมาถามกันนะว่า คุณได้ทัศนะหรือยังคุณได้ญาณหรือยังเพราะว่าผู้ที่ถามนี่ก็ได้หรือยังก็ไม่มีใครรู้อีกนะในข้อนี้
กราบหลวงพ่อค่ะ กราบขอบพระคุณสำหรับพระธรรมเทศนา โยมมีสองคำถามค่ะ หนึ่ง วิธีหนึ่งที่จะจัดการกับความกลัว คือการระลึกว่า ฉันเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า อย่างไรก็ตาม เราได้เรียนว่าสิ่งที่เป็นตัวตนนี้ที่จริงแล้วไม่มีตัวตนอยู่ เราจะระลึกถึงข้อนี้ได้อย่างไรในเมื่อมันเป็นอนัตตาคะ ข้อสอง โยมพบว่าตัวเองนั้นอ่อนไหวไปกับคำชื่นชมและคำตำหนิได้ง่าย ความเป็นตัวตนของโยมยังแรงมากอยู่ โยมอยากเรียนรู้วิธีที่จะถูกกระทบโดยคำติชมให้น้อยลง ขอบพระคุณสำหรับความเมตตาและปัญญาของหลวงพ่อค่ะ
คราวนี้เราก็ คำถามข้อที่หนึ่ง จะจัดการกับความกลัว อย่างไร การที่เราจะระลึกถึง เมื่อเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าหรือระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า อย่างว่าพุทโธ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 เนี่ยท่องมากๆเนี่ย นะ อย่างนี้ คราวนี้เราก็คำถามว่า แล้วคราวนี้เราได้เรียนมาว่า นี่เราได้เรียนนะ เราได้เรียนมา เรียนก็คือศึกษา อ่าน ได้ยินศึกษา มาคิดเรียนแล้วก็เรียนรู้แล้วว่า สิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตน ที่จริงแล้วไม่มีตัวตนอยู่เลย เราจะระลึกถึงข้อนี้ได้อย่างไรในเมื่อ ทุกอย่างเป็นอนัตตา ถ้าเรา จิตของเรา มีความรู้ว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาคือสรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นอนัตตาเป็นความว่างทั้งหมด นะ ความว่างไปอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ถ้าเรารู้จริงๆเราเรียนด้วยแล้วเรารู้ด้วย ความกลัวเราก็ไม่มีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ในคำถามมันก็เลยจะย้อนแย้งสักหน่อยเพราะว่าเราจะจัดการยังไงกับความกลัว ในเมื่อทุกอย่างเป็นอนัตตา ก็ใช่อยู่ทุกอย่างเป็นอนัตตาอยู่ ถ้าเรารู้จริงๆว่ามันเป็นอนัตตาก็ไม่กลัว ไม่มีเราไม่มีเขาไม่ความกลัวไม่มี แต่ที่ยังกลัวอยู่เพราะมันยังเป็นอัตตาอยู่ ยังมีเราอยู่ เราเป็นคนกลัวอยู่มีสิ่งที่เรากลัวอยู่ จะเป็น กลัวช้างกลัวเสือกลัวงู กลัวสัตว์ทั้งหลายหรือกลัวจิตวิญญาณต่างๆเนี่ยยังกลัวอยู่ก็คือกลัวความตายนั่นเองอ่ะกลัวร่างกายนี้มันจะ ตายแตกสลายไปธาตุสี่นี้ไม่อยากให้มันตายเพราะมันเป็นเราอยู่ ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม เราเรายังไม่มีปัญญารู้ถึงความเป็นอนัตตาแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้มันเป็นอัตตาเต็มๆเลยเป็นตัวเป็นตนจริงๆเลย ที่เรียนมารู้มาว่าเป็นอนัตตาตอนนี้มันไม่รู้เรื่องแล้ว คิดมันยึดถือมันเต็มที่ละ พระพุทธเจ้าก็บอกให้คิดถึงเรานะตถาคตเนี่ย ความกลัวจะบรรเทาลงไปก็คิดถึงพระพุทธเจ้ามากๆหยุดคิดเมื่อไหร่ มันก็คิดว่าความกลัวก็เข้ามาเมื่อนั้น ก็ต่อสู้กันไปเรื่อยทุกวันทุกวันนั่นแหละ พอมันกลัวมากขึ้นมาแล้ว ไม่อยู่แล้ว คราวนี้ทำไง เข้าไปในที่พักของเราอย่างพระก็เข้าไปที่กฎโยมก็จะเข้าไปที่อยู่ นั่งสมาธิกำหนดจิตสงบ จิตเกิดรวมสงบขึ้นมา กายเบาจิตเบาพิจารณาแล้วมันเป็นความว่าง เห็นไหมตอนนี้ตอนนี้เป็นความว่างเอาชนะกิเลสได้ เห็นสรรพสิ่งเป็นความว่าง ก็กลับมาที่เก่าที่เราเคยกลัวเรายืนอยู่เราเดินอยู่ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยจิตก็ว่างอยู่กองกระดูกก็เต็มไปหมดก็ไม่กลัวอะไร แต่เมื่อกี้มันกลัวไปหมดทุกอย่าง เห็นไหม เพราะอะไรเพราะจิตมันหลงไป พอจิตมันรู้ขึ้นมาไม่มีตัวไม่มีตนความกลัวมันก็ไม่มีละ นี่ก็คือ เห็นสรรพสิ่งเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตน แต่ในเบื้องต้นมันยังไม่ถึงขนาดนั้นต้องพยายาม มีตัวเราอยู่เมื่อมีเราก็มีพุทธเจ้า คิดถึงพุทธเจ้าก่อนคิดถึงคุณของท่าน เพื่ออะไรเพื่อให้จิตเราสงบ ให้จิตเรามันนิ่ง เป็นอุบายวิธีจิตมันนิ่งเราต้องมีอะไรยึดเหนี่ยวไว้ก่อน จนจิตของเรานิ่งแล้วเกิดปัญญาแล้วความกลัวเนี่ยก็ จะหายไปนะ ในส่วนข้อสองเนี่ยก็ เราจะรู้สึก ยินดียินร้ายชอบใจไม่ชอบใจเมื่อเราได้รับคำชมได้รับคำตำหนิ สอนจิตเราเลยมันไม่แน่ไม่เที่ยง ความรู้สึกยินดีก็ไม่ใช่เราความรู้สึกยินร้ายก็ไม่ใช่เรา มีสติสอนจิต นะ ยินดีไม่แน่ไม่เที่ยงยินร้ายก็ไม่แน่ไม่เที่ยง ถ้าเรายังทำอะไรไม่ได้ก็ ยอมรับความเป็นจริงว่าเราชอบอยู่เราชังอยู่เราก็อดทนไว้ก่อน พยายามเจริญสติอย่างนี้มากๆขึ้น ฝึกสมาธิ ให้มากขึ้น แล้วเราจะค่อยๆมีปัญญาต่อไป การกระทบแล้วจิตเราหวั่นไหวมันจะน้อยลงถ้าเราละตัวตนได้มากเท่าไหร่ ความหวั่นไหว ในยินดียินร้ายมันจะน้อยลงไป จิตจะเป็นอุเบกขา